สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะสงสัยว่าทำไมถึงใส่ที่คาดผม headband ก็คือแถบคาดศีรษะหรือผ้าคาดผม ผ้าคาดศีรษะนั่นเองนะคะทำไมถึงใส่คะก็เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายนะคะ เหงื่อจะได้ไม่ไหลเข้าไปในลูกตานะคะ เลยจำเป็นต้องใส่ผ้าคาดผมเนี่ยค่ะ ต้องใส่ไว้นะคะ ไม่งั้นเหงื่อไหลเข้าตาแล้วแสบตามากๆเลยค่ะ เราจะใส่ผ้าคาดผมเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามีที่คาดผมสวยๆแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ผ้าคาดศีรษะนอกจากจะใช้กันเหงื่อเข้าตา และเพื่อความสวยงามแล้ว ยังใช้ผ้าคาดศีรษะหลังการปลูกผมด้วย การปลูกผมถาวรไม่ว่าจะเป็นเทคนิคปลูกผมแบบ เอฟ ยู อี เทคนิคปลูกผมแบบ เอฟ ยู ที หรือในวิธีอื่นๆ มักจะมีการฉีดสารน้ำใต้ผิวหนังเช่น การฉีดยาชาผสมกับน้ำเกลือลงไปในบริเวณผิวหนังศีรษะ แพทย์ที่ทำการปลูกผมจึงจำเป็นต้องให้คนไข้คาดผ้าคาดศีรษะทุกเคส เพื่อไม่ให้สารน้ำเหล่านั้นไหลจากบริเวณหน้าผากลงสู่บริเวณดวงตา ที่อาจทำให้เกิดอาการบวมบริเวณใบหน้าได้ค่ะ ใส่ผ้าคาดศีรษะหลังปลูกผมนานแค่ไหน หลังการปลูกผมแล้วไม่จำเป็นต้องพักฟื้น เพียงแต่ต้องใช้ผ้าคาดศีรษะเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม วัน และควรระมัดระวังไม่ให้ศีรษะเกิดการกระแทกใดๆ หากเกิดการกระแทกบริเวณที่มีการปลูกผม กราฟอาจหลุดออกมาได้ ดังนั้นควรใช้ผ้าคาดก่อนในช่วงสัปดาห์แรก และควรใส่ตลอดเวลา แม้กระทั่งในช่วงหลับพักผ่อนก็ตาม ก็สามารถถอดออกได้ในช่วงที่สระผม แต่ก็ไม่ควรถอดออกนานเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ